สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมจีนอีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ชื่อเกมว่า Dragon Samurai นะครับ ก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ผมได้เคยแนะนำไว้ตอนช่วง Closed Beta ที่ผ่านมานะครับณตอนนี้เกมนี้นะครับเปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากโหลดไปเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นได้แบบชิลๆโดยที่ไม่ต้อง re-level อะไรทั้งนั้นอีกแล้วนะครับ ไม่ต้อง reset อะไรแล้วนะฮะก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเกมแนวแบบว่า 3D Action RPG นะครับแบบซามูไรนะฮะก็จะไปต่อสู้กันแบบนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวตัวเกมข้างในจะเป็นยังไงสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ดู ยังไม่เคยได้เห็นว่าที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้เป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปเล่นพร้อมๆกันนะฮะซึ่งตัวผมเองก็ลืมไปหมดแล้วล่ะนะครับว่ามันอะไรยังไง เพราะว่าเล่นแค่แป๊บๆเท่านั้นเองนะครับโอเคกดเข้าไปเลยดีกว่าครับ นี่ Yeah นี่คือก็มีอาชีพให้เราเลือกเล่นนะครับ ก็ทั้งหมด 4 สายอาชีพด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้อาชีพอะไรบ้างแหละนะครับ ก็ดูกันไปก่อนนะ <laughs> นี่โอเค อาชีพแรกก็น่าจะเป็นอาชีพดาบแหละนะครับ เพราะว่าเห็นอยู่นะถือกันเบ้อเร่อเลยนะครับ ต่อไปครับอาชีพถัดมานี่เยอะบอกเลยว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับพวก assassin อะไรอย่างนี้นะฮะก็แบบว่า ฟันเร็วนะครับ ถือดาบ2มืออะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ อาชีพถัดไป มาดูกันครับนี่เย้โอ้เท่เลยทีเดียว
我在风中行，斩于瞬息之间。
อันนี้เป็นแนวแบบเป็นซามูไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเล่นตัวนี้แหละนะฮะ นะครับ เท่มากเท่มากนะฮะต่อไปครับตัวต่อไปมีระบบปีกนี่ต้องบอกว่าโอ้โหน่าเล่นมากๆ แต่ว่าคงต้องเล่นไปอีกสักพักใหญ่เลยนะครับกว่าจะมีปีกใส่นะฮะ นี่ครับต่อไปก็เป็นสาวสวยนะสายเวทของเรานะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวในส่วนของทางด้านฝั่ง support นะฮะที่จะเอาไว้ support อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็เกมนี้มันไม่น่าจะแบบ ต้องไปลุยเป็นตี้อะไรมากมายหรอกนะครับลุยเดี่ยวก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับเกมสมัยนี้นะฮะเอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเราเลือกตัวละครกันนะครับก็
我在风中行，
ได้ตัวละครที่เราชอบแล้วนะครับ
瞬息之间。
ก็กด ตั้งชื่อได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลือกไปเอาชื่อตามนี้แหละนะเดี๋ยวเลือกก่อนเอาอันไหนดี ชื่อไหนดีวะ อ่ะชื่อนี้แล้วกันครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแต่ก็เลือกไปโอเคเลือกไม่เอาเข้าแล้วนี่หว่า โอเคแล้วครับ รอโหลดสักครู่นะฮะ ภาพตัวอย่างก็ดูโอ้โห มาแล้วนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของมันครับผมกดข้ามไปได้เลย ข้ามไปข้ามไปเราไม่ต้องดูฮะ
小心我的两把刀，它会割碎。
เป็นการเลื่อนครับ นี่ขยับอะไรก็ว่าไปฟันสินี่แน่นี่แน่นี่เรียบร้อย ไปต่อครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าปุ่มอะไรไว้นะฮะ ใช้ skill หน่อย นี่แน่ ไปเลย โอเค เจอใครเอ่ย นี่ครับ โอ้โห ออกมาจาก ห้วงแห่งอากาศ มาเลย จัดไปพี่น้อง
有人想要抢我的武士头衔，
นี่แน่ใช้ skill หน่อย
就是好点那个。
skill ครับ skill นี่ โอ้โห พูดถึง skill ก็ไม่ได้อลังการงานสร้างอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวเกมนะ แต่ภาพเกมนี้ต้องบอกว่า ภาพน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ โอเค สาวๆก็มาพูดคุยด้วยนะครับ ว่านี่มันคืออะไรเราได้หนังสือไปแล้ว โอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนี้ yeah มาแล้วครับก็มาสู่หน้าหลักที่เราจะเริ่มรับ quest ต่างๆกันนะฮะแล้วก็ไปเก็บเลเวลกันนั่นเองนะครับผมก็มีคนเล่นอยู่ประปรายนะไม่เยอะมาก นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวกดรับ quest กันดีกว่าครับ quest แรกของเราเย้เจอกับสาวสวยนมโตเลยนะฮะ เอาล่ะ ไปครับ อ่ะ โอเคมาที่ด่าน 1-1 กันเริ่มแรกเลยนะครับผมไปครับต้องมี energy ด้วยนะฮะสำหรับเกมนี้ เวลาเล่น เย้ ไปกันเลยนะตอนนี้ระบบ auto ยังไม่เปิดนะครับก็ต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ
我在风中行走，于瞬息之间。
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยครับผมไปเลย skill หน่อยไหมนี่โอ้โหเรียบร้อยตายหมดทั้งหมู่ทั้งมวล เฮ้ยอยู่ไหน มาแล้วครับบอส โอ้โหผุดออกมาจากดินเลยทีเดียวเชียว มันคือโกเลมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แน่เราไม่กลัวหรอก อ๋อมีภาพช้าด้วยว่ะ skill นี่ไปกินนี่แน่ไม่ต้องลุกขึ้นมาเย่โอ้โหเงิน ป๊าบเข้ากระเป๋าเราเป็นที่เรียบร้อย เย้3 ดาวไปกินเลยทีเดียวเชียวว้าว อ่ะโอเคครับข้ามไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิดกันครับว่าเราจะได้อะไร นับ1 2 3 4 5โอเค มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ หินอะไรสักอย่างนะฮะเอาล่ะมาดูที่กระโปรงกระเป๋าของเราใช่ไหมไม่ใช่นี่มันหน้าตัวละคร เพิ่ม skill ของเราได้แก่ skill อะไร นี่แน่เรียบร้อยได้มาแล้ว แล้วก็เพิ่มเลเวลนะครับมันก็จะเป็นการสอนขั้นต้นเรื่อยๆนะที่เราก็จะ ต้องรู้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องมา up skill อะไรพวกนี้ไป รับ quest ต่อไปฮะ เกมวิ่ง quest แบบชิวๆครับ อ่ะอีก6 Energy ครับไปยังด่านถัดไป มาเลยโอ้ระบบ auto ยังไม่เปิดเลยจ้า
我在风中行走，
skill ใหม่หน่อยดิ
瞬息之间。
ไม่ตายเว้ยต้อง skill นี้ถึงตายนะฮะ ฟันครับฟันฟันฟัน เย่เรียบร้อย บอสอยู่ไหน มาแล้วโอ้โหขำขำเสียงขำ หน้าตาเธอช่างน่าเกลียดเลยเช่นนี้หนอ มานี่แน่ นี่ บอสก็เลือดไม่ได้เยอะมากนะครับ โอ้โห มันคืออะไรมันคืออะไร ฮะ นี่ ชนะใสใส เย้ วู้ฮู้ เปิดของเปิดอันไหนดีวะเปิดนี้แล้วกัน โอ้ได้ดาบมาครับโอ้โห สีเขียว มาดูที่กระเป๋าอันนี้กระเป๋าของจริงแล้วครับ ปั๊บนี่ไงดาบที่เราได้มาเมื่อกี้นี่มันล็อกไว้ให้แล้วมั้งเนี่ยที่ได้เนี่ย แล้วก็มาสอนใส่นะฮะประมาณนั้นนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับได้ดาบมาแล้วไป อยากมีปีกใส่มากๆเลยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ใส่เมื่อไหร่นะฮะ ไปครับไปต่อ ถ้ามีโอกาสได้เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับแต่ว่าก็นะอย่าง ว่าไปแหละนะครับตัวผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลามากสักเท่าไหร่นะครับแค่จะมาแนะนำเกมแต่ละวันวันละคลิปนี้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วนะฮะใช้เวลาบอกว่าเหนื่อยจากทำงานมาแล้วก็มานี่ต่อครับเพื่อแฟนๆทุกคนครับผมอยากจะให้มีเกมเล่นกันเยอะๆฮะ
告诉你，
โอ้บอสเกิดไปแล้วเรียบร้อย
我只服从拉斯希尔的。
มา อยู่นี่ใช่ไหมนี่ไงโอ้โหนี่มือ skill อะไรเนี่ยโอ้โหหมุนกลับตัวด้านหลังมาได้ครับ นี่แน่ โอ้โอ้ไม่รู้เสียงดังไปหรือเปล่านะ นี่แน่ นี่ผมก็ลืมลดเสียงไปนะครับ skill นี่ไปกินอีกดอกหนึ่งนี่แน่เรียบร้อยเฮ้ยมีของหล่นด้วย ได้รองเท้าแตะครับผม ต้องเข้ากับซามูไรหน่อยนะฮะเอารองเท้าแตะไปใส่ เย้ เลเวล4แล้ว ฮ่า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  เอาล่ะมา ปั๊บอุ้ยกางเกงครับผมสีเขียวอีกแล้ว รับ quest ต่อไปเอ้ยมี ระบบอื่นมาเพิ่มแล้วฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เย่นี่ไงระบบอื่นมาเพิ่มแล้วเรียบร้อยครับเป็นการตีบวกแน่นอนนี่ไงเห็นไหม อาวุธเราก็ความสามารถเพิ่มขึ้นมาต่อไปครับไปด่าน 1-4 กันต่อฮะ มันจะให้เราลุยไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมาทีละนิดอุ้ยสวยจังเลย เราครับแล้วก็นะตอนนี้นะครับระบบ auto เราได้เปิดมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็กดใช้ไปเลยเราจะได้นั่งดูแบบชิวๆฮะ ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วครับนะตอนนี้นั่งดูแบบชิวๆไปเลย <laughs> อ่ะเป็นเนื้อเรื่องมันมาครับ เจอกล่องอะไรเอ่ยสมควรจะเปิดไหมมีระเบิดหรือไม่ เราไม่กลัว แต่ก่อนที่จะเปิดกล่องก็ต้องเจอกับเหล่าศัตรูทั้งหลายก่อน นี่แน่ นี่ไงเรียบร้อยเปิดกล่องก่อนเลยครับนี่มีของม่วงหล่นมาด้วย บอสว่าไงโอ้แกเอาสินค้าของฉันไปเอาสมบัติของฉันไป <laughs> จัดไปครับ โอ้โหเจอ skill นี้ไปเป็นไงล่ะเพื่อน skill อีกดิ skill อีก skill ไงเพื่อนนี่ เรียบร้อยอุ้ยของหล่นเพียบเลย เย่ได้เสื้อใหม่แล้วโอ้โหดาบใหม่ด้วยเย้ฮ่า ว้าวเย่เรียบร้อย อ่าฮ่าเลเวล5จ้ะ ตะแดนตะแดน เล่นได้เรื่อยๆครับนะตอนนี้ไม่รี status ไม่ reset อะไรทั้งนั้นแล้วนะตัวเกม เพราะมัน open beta แล้วไปครับเรา quest ต่อไป แต่ทำไมดูเหมือนว่าคนมันจะเล่นน้อยวะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันรู้สึกจะมีเยอะนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ท้ายๆอะนะฮะเอาละมันจะใส่ของอัตโนมัติแล้วใช่ไหม ปั๊บนี่โอเค อาวุธนี้ดีสุด มันไม่ได้ใส่อัตโนมัตินี่หว่า อ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย อัปเกรดอาวุธของเราโอ้โหบวกทันทีครับอันนี้คือหินตีบวกเอาง่ายๆนะฮะที่ได้มาก็เพิ่งจะรู้นี่แหละนะฮะ มาแล้วครับด่านต่อไป 1-5 กันแล้วอันนี้ จัดไปอีก6 Energy ฮะเรามีเยอะครับ Energy เรา ไปกันต่อเลย เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วฮะ monster นะ ฟันครับ เย้ โอ้โหไม่มีของอะไรเลย <laughs> กำลังจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะอะไรจะหล่นมาวะ บอสคือโอ้โหนี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย
的人类，世界的时代结束了。
จัดไป เลือดบอสก็จะไม่เกินนี้นะครับนะตอนนี้ที่เห็นนะ เป็นไงล่ะตัวเล็กสู้กับตัวใหญ่ อีกนิดเดียวเท่านั้น ของหล่นเพียบ มีผ้าพันคอมีสร้อยมีแหวนอะไรมาด้วยครับ มา เย้ มันเป็นผ้าโพกหัวป่ะแล้วก็ได้หินตีบวกมาเพิ่มด้วย กดเลย นี่แน่โอ้โหโพกหัวอีกแล้ว เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยใช่ไหมด่านเมื่อกี้นี้แล้วเราจะไปด่านต่อไปกันแล้วหรือไม่ อ่านไม่ออกครับรีบข้ามไปหน่อย เอาล่ะกดรับ quest ต่อไป นี่ บอกว่าเกมนี้มีระบบ VIP ด้วยนะครับ ระบบเติมเงินยังไงเนี่ยไม่รู้นะฮะ <laughs> ต้องรอให้มันมาเซิร์ฟไทยก่อนนะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะฮะ ไม่แน่ใจ กดเปิดครับได้อะไรมา เย้เฮ้ยยะเด็กน้อยถือ เด็กน้อยถือตัวอะไรวะ ระดับ B ครับผม น่ารักไปอีกแบบครับ มากดที่ตรงนี้ทีนี้เพิ่มความสามารถกันหน่อยใช่ไหมนี่ เอาล่ะนะตอนนี้เรามีเด็กน้อยวิ่งตามเราแล้วครับ ไปไหนไปด้วยครับทุกอย่างฮะ โอเคไปเลย อยากมีปีกใส่สักที รอต่อไปนะตอนนี้เรามาที่ด่าน2-1กันนะครับ ไปกันเลยสิ ไปกันเด็กน้อย นี่ เด็กน้อยเราน่าจะมาร่วมต่อสู้ด้วยกันแล้วนะครับนี่ครับต้องบอกว่าเด็กน้อยเราไม่ธรรมดาจริงๆฮะ ยิงปืนใหญ่อย่างนี้เด้ โอ้ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ มาไปกันต่อไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับแต่ใกล้จะเปิดแล้วมั้ง บอสมาแล้ว
哼，在我面前，你永远是一个新兵。
มา มีเด็กน้อยมาช่วยตีแล้วก็รู้สึกว่ารวดเร็วขึ้นเยอะเลยนะฮะ ยิงให้โดนสิน้อง โอ้โหเป็นไงล่ะ <laughs> มีของใหม่มาเพิ่มแล้ว เย้ วู้ฮู้ level up อีกแล้วครับผม เปิดไปเลยนี่เนี่ยได้เงินมาแทน เอาล่ะ ของชิ้นนี้ใส่ไป ใส่ไปครับ ใส่ไป ใส่ไปเลย อ่ะ โอ้โห ทุกอย่างมาพร้อมครบเซตฮะ อุ้ย อยากได้ปีกสีสวยสดใสอย่างนี้มั่งจริงเลยว่ะ เมื่อไหร่จะได้เนี่ยฮะ อ่ะ ด่านต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ เปิดกล่องก่อนนะฮะ ไม่ได้เปิดเลย นี่ เปิดกล่องพวกนี้ นี่ โอ้ย ได้ แบบว่าหินตีบวกมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามารับของกันหน่อยไหมนะฮะ มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับหน้านี้ กดรับให้หมด นี่ นี่ ของเหล่านี้ต้องกดรับนะครับ เวลาเข้ามาดูก็ดูด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะเปิดฟรีได้หรือเปล่า ใช่ไหม เปิดฟรีได้จริงๆด้วย โอเค มันคืออะไรไม่รู้ครับ หินอะไรสักอย่างหนึ่ง เปิดได้อีกเหรอ อ๋อ นี่ไง เปิดได้อีกนี่หว่า 5 ครั้งเนี่ย มันน่าจะจับเวลาให้นะครับ โอเค มาดูที่นี้หน่อย คืออะไรวะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็กดออกไป เอา อย่าโหลดช้าสิเพื่อน โอเค จัดไปครับ โอ้โห หมุนไม่ได้ รับสิ รับได้ปะเนี่ย รับยังไม่ได้ โอเค อ้าว <laughs> โถ นึกว่ารับไม่ได้ ที่ไหนได้ รับได้นี่หว่า มันจะมีแหลกๆค้างๆบ้างนิดๆนะฮะ เมื่อกี้นี้ โอเค ต่อไปมันคือ รับได้ไหม ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ โอ้โห ดูตัวละครสิฮะ จะมีแบบแสงสีม่วงงี้ด้วยนะฮะ ถ้าเราซื้อเติมเงินนะครับ ใครเติมเป็นก็ลองเติมดูแล้วกันนะ โอเค อันนี้ล่ะ ระบบต่างๆนานาก็ว่าไป อันนี้รับได้เปล่า นิ่งเลยฮะ ตกลงรับได้ไหมอ่ะ คงไม่น่าได้หรอก อันนี้ล่ะ ผมลองหมดอ่ะ โอเค จัดไป อ่ะ เดี๋ยวรับ quest กันต่อดีกว่าครับ มาอีกสัก เล่นอีกสักหน่อยนะฮะ ไปกันต่อเลย สาวน้อย แล้วตอนนี้เราจะทำอะไรเอ่ย เราจะมาทำลายหินนี่กันใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่ทำลายว่ะ มาป้องกันปกป้องหินต่างหากล่ะ นี่ อย่าให้ monster ตัวไหนเข้ามาทำลายหินชิ้นนี้ได้นะ เราต้องปกป้องมันด้วยชีวิต เอ้ย เด็กน้อยช่วยด้วย นี่แน่ เย้ เรียบร้อย ยังไม่หมดเท่านี้ โอ้โห เย้ บอสมาแล้วของจริงครับระวังอันตรายให้ด
像害虫一样，
ี
要尽快去除。
นี่ ฉันจะมาทำลายหินอันนี้ จัดไป โอ้ย skill หน่อย skill หน่อยโอ้โหไม่โดน ใกล้ตายแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เย่เย่ เย่ ของหล่นอีกแล้วดูซิว่าเราจะได้อะไร ฮึบ โอ้ level up อีกแล้วเหรอ เย่เลเวล7แล้วฮะ เปิดการ์ด จุ๋มหินตีบวก โอเคเอ้ยอันนี้คืออะไรมันเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นี้ กดรับได้เหรอ โอ้ได้ของฟรีๆมาแล้ว เจ๋งครับเจ๋ง อันนี้ได้ไหมอ่ะอ๋อได้แล้ว ได้แล้วนี่ไงได้เปล่าอุ๊ย100ว่ะเสียตังค์ เนี่ยมันให้ซื้ออ่ะ <laughs> เราไม่ซื้อหรอกนะครับเรารู้ตัวทัน อันนี้ อันนี้ก็เป็นซื้อด้วยเหมือนกันครับ มาดูอันอื่นดิ โอ้ skill มาใหม่แล้วนี่ว่าโอเคเราเรียนได้มิน่าล่ะมันถึงมีแสงแบบบึ๊บวับบึ๊บวับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรียนหน่อยโอ้ยเรียนให้หมดเลยแล้วกันครับนี่ นี่คือการเรียนทั้งหมดนะครับ อัพสิ อัพได้เปล่าอัพไม่ได้ โอ้นึกว่าไม่ได้ คือแบบว่า ยังไงอ่ะ มันจะมีแหลกๆนิดนึงนะครับมันก็เลยแบบ ช้าล่าช้าหน่อยนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองไปตีบวก อาวุธดู นะฮะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้รับได้ไหมโอเครับได้ โอ้อันนี้อีกระบบหนึ่งฮะเดี๋ยวมาดูที่อาวุธเราก่อนเราตีบวกหน่อยดีกว่าครับนะตอนนี้โอ้มีหินเยอะแยะบวกเลย นี่ บวกได้แค่7แค่นั้นนะครับเพราะว่า ยังไงอะเลเวลเรามีอยู่แค่นี้นะครับเราก็จะบวกได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ เอาบวกชุดหน่อย โอเคครับพอแค่นี้ครับ <laughs> ไม่อยากจะบวกเยอะกว่านี้แล้วนะครับเปลืองหินนะฮะเอาไว้ไปบวกแบบอาวุธที่มันเทพๆกว่านี้ดีกว่า ถูกไหม เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดีนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับนะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับ
小心我的两把刀，它会割碎。
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่าณตอนนี้มันก็เปิด Open Beta ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวละครกันนะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีเกมอื่นมาแนะนำครับ ทั้งเก่าและใหม่นะฮะปะปนกันไป รวมถึงทั้งไทยเกาหลีจีนนะครับ ทุกอย่างครับมาหมดนะฮะเอาล่ะไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาเกมใหม่ๆดีๆมาเรื่อยๆนะฮะไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม